เมื่อกี้ก็ผ่านด่านมาแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ พบกับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้พามา ชมตลาด ถนนคนเดินนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นตลาดเย็นวันอาทิตย์นะครับ มีช่วงประมาณสัก4 โมงเย็น ถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมตลาดด้านในกันนะครับ นี่ผมมาถึงประมาณ6 โมงนะครับ มืดเร็วมากเลย คัดกรองก่อนนะครับก่อนเข้ามานะครับ มากับเฟื่องแล้วก็จุ๊บแจงนะครับ วันนี้
ค่ะ
นี่เรากำลังเข้ามา ทางเดินเลยครับ นี่ ไป เคยเดินแล้วตอนช่วง
อืมจะมากลาง่วันบ่ายๆเออ
บายๆ ช่วงบ่าย4 โมงนี่เรามา6 โมงเย็นก็คึกคักดีนะครับ ของขายเยอะของขายเยอะ เสื้อมือสองเยอะเลยตัวละ20 50นะครับ ของกินก็มี นะครับ บรรยากาศ ดูท้องฟ้า เพิ่งจะหัวค่ำนะครับ6 โมงแต่ว่ามืดเร็วมาก
นี่6 โมงพอดี
6 โมงพอดี พาหลานมาด้วยนะครับวันนี้ นานๆได้เข้าเมืองแต่เขาเรียนในเมืองอยู่แล้ว
หนูมารอรถตรงนี้ได้
เขามาเรารถตรงนี้แล้วนี่ถนนใดเขาเรียกถนนอะไร เขาเรียกถนนอะไร ไม่รู้เลยเด็กในเมือง เหมือนของตลาดนัดเปิดท้ายที่ผมเคยเดินแหละแต่ว่าของ เยอะ อยู่ตรงหน้า สวนสาธารณะหนองแคนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ถนน คนเดิน ของกิน เสื้อแซวนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของศรีสะเกษเลยนะครับ สัญลักษณ์พื้นเมืองของศรีสะเกษ โทษนะครับของที่ไหนครับนี่ครับ
ของศรีสะเกษครับ
ของใน
ไพบึงครับ
เป็น ไพบึงจากอำเภอไพบึงนะครับเสื้อแซวไพบึงนี่กุยหรือลาสวยครับ
ใช่ อ่ามีทั้งสี่เผ่า
อ๋อมีทั้งสี่เผ่าเลยอำเภอไพบึง
ใช่มีเขมรสวยลาวเยอะ แต่ที่นี่มันเป็นบ้านเยอครับโพนประหลัด
บ้านอะไรนะครับ
บ้านเป็นหมู่บ้านเยอของโพนประหลัดครับโพนประหลัดครับ
โอ้บ้านโพนประหลัดที่อำเภอไพรบึงนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่ตรงถนนคนเดิน
อ่า450ครับ
เป็นผ้าไหมนะครับ
ใช่ครับเป็นผ้าไหม
เป็นผ้าไหม โอ้ครับครบเลยนะครับผมขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครบครับ
มีมะนาวลูกละบาทนะครับเนี่ย
โอ้เอาหน้าสดอยู่นะลูกเอาสัก20 บาทนะ
เอาได้20 ลูกครับ นี่ลูกละบาทนะครับของพายุเหรอครับนี่
ค่ะ
ของสวน ลุงอินทรี
ค่ะ
ลุงอินทรีอำเภอตำบลหนองค้านะครับผมอ่านป้ายข้างหลัง
ค่ะ
อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปลูกเองขายเอง ก็เป็นของส่วนมากก็จะเป็นของพื้นบ้านนะครับศรีสะเกษที่มาขายนี่ผักปลอดสาร โอ้ไม่ได้ฉีดยาหรอกคุณยายบอก
อะไรล่ะ มะนาวอะไร
มะนาวลูกละบาทลูกเบ้อเร่อเลยนะครับ
มะนาวแป้น
<laughs> ฮะ ของพายุ
20 บาทเธอ
20 บาทโอ้โหประเดิมแล้วครับ มาถึงก็ซื้อมะนาวก่อนเลย
แต่จะหนักดีกว่าเราจะกลับ
ไม่เป็นไรช่วยหิ้ว
ยาระบายอย่างดีเลยเนี่ยดอกชมจันทร์
อันนี้อะไรเหรอ อ๋อนี่แหละของ
ลวกกินกับน้ำพริกอ่ะ
ขับถ่ายอย่างดีเลย
ถ่ายไว้ด้วย อ่ะ
นะครับเป็นเรา10 บาท
เอา10 บาทกับพ่อละลองดูกัน
จำจันกินแล้วระบาย
อ๋อนี่พริกบานบ่
นี่ของตำบลโพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษคนละซุ้มกันนะครับเมื่อกี้เรามาจากพายุตอนนี้ก็เรามาถึงอำเภออยู่ในเมืองแล้วก็
ขี้หนู โอ้ผักกระเดา
เพิ่งออก
10 บาทครับ
ปลูกเองด้วยครับหาเองตาม
มันก็ได้มาจากบาทครับ ก็ได้10 บาท
โอ้สะเดาก็มีครับสะเดากำลังออกเลย <laughs>
ออกนอกแล้วดู
ครับ นี่เป็นโซนของกินนะครับมีทั้งผักปลูกเอง นะครับส่วนมากก็จะเป็นของศรีสะเกษนะครับ นี่เราเดินมาจากทางนี้นะครับเมื่อกี้ทางเดิน แล้วเราจะไปทางนู้นต่อ นะครับ ฝั่งซ้ายมือผมนี่จะเป็นของกินนะครับฝั่งขวานี่จะเป็นเสื้อผ้าตรงช่วงกลางๆนะครับแล้วก็ริมฝั่งขวาก็จะมีของวางขายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะวนเป็นวงกลมแล้วครับ ของกินนี่ข้าวโพด นี่ของกระเทียมศรีสะเกษนะครับ อาหารครับ ส้มตำ เป็นไงบ้างจุ๊บแจงเคยมาเดินไหม ไม่เคยครั้งแรกเลย มากับลุงนะครับครั้งแรก ทางมาโซนด้านในก็จะเริ่มแน่นๆแล้วนะครับ นี่บรรยากาศตลาดตอนเย็นที่เมืองศรีสะเกษนะครับ ของกินเยอะนะครับผลไม้ อ่ะเดินก่อนเดินก่อน แน่นๆแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรวมๆที่ พามาเดินเที่ยวนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศรวมๆที่ผมพามาเดินเที่ยวนะครับ วันนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ผู้รับชมได้ชมกันนะครับ เอ๊ะร้านนี้ไม่มีการแสดงเหรอวันนี้
วันนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่เอาวันนี้ไม่มีการแสดงปกติเขาจะมีการแสดงนะครับ ตรงนี้ นี่วันนี้ไม่มีละ
ทำไมไม่มี
คงจะซ้อม ฉลองงาน238ปีก็เลยไม่มา คิดว่านะครับ
ปกติจะมีทุกวันอาทิตย์เนาะ
คนมานั่งกินนั่งเล่นกัน มีขนมปังด้วย ของกินกับเสื้อผ้าส่วนมากนะครับ
ก็อ่าน
แม่ดูอะไรเอ่ย
ทาร์ตไข่ทาร์ตไข่
อะไรเอ่ย อ๋อ นี่ครับ ร้านนี้ กระลุมเยอะเลย เข้าไป ต่อคิวต่อคิวหรือเปล่า
นี่ค่ะอันนี้ สาม
อันนี้3พามากินทาร์ตไข่ด้วย
อันนี้ไส้อะไรคะ
อันนี้ธรรมดาครับ
ธรรมดาสอง
ธรรมดาสอง
เมื่อกี้คนลุมมากเลยนะครับ นี่ก็เบาบางไปบ้าง ถึงจะเข้าได้นะครับ
อันนี้อะไร
ใช้สิทธิ์ได้คนละครึ่งนะครับ
ธรรมดาเหมือนกันครับ
อ๋อ
อีกสองชิ้นครับรวมตัวแถมด้วย
อันนี้กล้วย
ใช่ครับกล้วยหอม
กล้วยหนึ่ง
อีกอันหนึ่งครับ
6 ชิ้นฟรี1นะครับ
สวัสดีครับ
อ้าว เจอได้ยังไงครับ
เอาคนแถวนี้ครับ
<laughs> อ้าวคนแถวนี้บอกนี่นะครับ
ครับ
สไตล์การแต่งตัว มาอย่างนี้มาอย่าง
ซื้อของครับ
อ๋อโอเค มา2 คนเลยนี่ครับ เอกลักษณ์ของเขาตะลง ฮะ
กำลังมาที่บ้านมื้อนี้เอง
อ๋อ
ครับ
เข้ามาลบมากับแก๊งนะครับน้องเกดวันนี้มาอยู่เมืองนะครับพอดีเรียนอยู่เมือง ยังไงบ้าง
กรอบดี
กรอบดี
อันนี้ไส้กล้วยหอม ข้าวหอมดีนะ
จุ๊บแจงเป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยอย่างเดียว <laughs> ของเฟื่องเดินกินเลยนะครับ อย่างฟินนะครับอย่างฟิน
แล้วยืนกินก่อนแล้ว
กินก่อนกินก่อน จุ๊บแจง ร้อนไหม
ไม่ร้อน
กินได้เรื่อยๆเลยไหนลองบ้างลองบ้างมา
เนี่ยไส้กล้วยหอมดี
หอมดีเนาะ กล้วยหอมแป้งนุ่มดี มันก็กรอบ กรอบแล้วก็นุ่มๆโอเคโอเคอร่อย
มันกรอบๆมันๆเนี่ย
ไปต่อเติมพลังแล้วนะครับเราก็จะไปต่อ
พรุ่งนี้ขายลงที่หนูได้ตึกตั้งโปรไฟล์
เราเจอทานตะวันอ่อนนะครับ
อันนี้
เป็นต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
อะไรนะคะ
ต้นอ่อนทานตะวันค่ะถุงละ20
อ๋อ
บาท
ถูก
เท่าไหร่นะ
20
20 บาทนะครับ
อ๋อ
ต้นไม้ก็มีนะครับเนี่ย นี่เราเดินถึงช่วงจะไปปลายจะกลับรถแล้วนะครับ จะกลับจะตีโค้งกลับไม่ใช่จะกลับรถ <laughs> นี่พันปลาก็มี feel ก็เหมือนคล้ายๆเดินงานวัดเลยเพื่อน <laughs> มันมีครบทุกอย่างนะ
วิ่งหมาน้อย
เดินจตุจักรอย่างเงี้ยนะครบ
หมาน้อย
เราจะกลับโค้งละ นี่ข้างหน้าเราก็คือถนนกสิกรรมนะครับ มาจาก หน้าเทคนิค หน้าการอาชีพนะครับ วิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยเทคนิคนะครับ ไข่หมึกนะครับหากินที่ศรีสะเกษก็มีนะครับที่ถนนคนเดิน ขายดี
ลองชิมก่อนได้นะคะเรามีบริการให้ชิมฟรีค่ะ ต้นแท้100%นะคะ
น้ำส้มน้ำส้ม
ผสมกันแต่ว่าถึงกันเสียนะคะลองชิมก่อนได้ค่ะ
ของกินกับเสื้อผ้าผสมกันนะครับผสมผสานกันทั้งสองฝั่งเลย คูณซับ เคบับไก่
มันคืออะไรวะอ๋อไม่รู้จักว่ะ
ปลาส้มยโสก็มี
ลองชิมดูนะคะผัดต๊อกบกกีนะคะเป็นอาหารเกาหลี
ลองได้ลองได้ลองได้ครับ มาซื้อกุ้ยช่ายนะครับ แวะกุ้ยช่ายอีกที่หนึ่ง
ไหนยังไงคะ
3 ชิ้น 20ครับผม
เอา3 ชิ้นค่ะ
ทอดร้อนๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ
แพนเค้กการ์ตูนครับผม
เค้กการ์ตูนนะครับ แพนเค้กการ์ตูนนะครับ
ครับผม จานละ5 บาทถ้วยละ10
นี่มีล้นด้วย
บาทครับผม
ไม้10 บาท
ถ้วยละ10 บาท
ครับผม
เอาถ้วยหนึ่งค่ะ
ของหนูใส่นมข้นไหม นิดหนึ่งเนาะ ทานเลยหรือใส่ถุงครับ
ราคา
ทานเลยค่ะ
โอเค ครับผม
แพนเค้กการ์ตูนนะครับ
เอาชิมหน่อยชิมหน่อย
โอ้ ชิมเลยชิมเลยชิมหน้าร้านนี่แหละ
อ้าว
<laughs>
อร่อยไหมคุณหนู
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะครับอร่อยอย่างเดียวเลย
ขายหน้าโรงเรียนอนุบาลศรีเกษ
โอ้ขายอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ
ไหนชิมหน่อย
ครับผม
ครับ
เช้าเย็นอยู่นั่นเลย
เช้าเย็นอยู่นั่นแล้วก็วันอาทิตย์ก็มานี่
วันอาทิตย์มานี่ครับผม
ครับผม ครับ อร่อย
นุ่มๆอร่อย
ครับผม ครับ
เอาขึ้นเลยค่ะพ่อค้า
อะไรนะครับ
เอาขึ้นเลยค่ะแม่ค้าจะ
ได้10 บาทครับผม
อ๋อครับผม
ใส่นมไหมครับ
อ๋อจะเหมาเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ มีคนมาเหมาแล้วอ่ะ
แป้งนุ่มอยู่แป้งนุ่ม
มีลูกค้ามาเหมาแล้วนะครับ
บาท
โอ้โหนี่เหมา เอาเส้นไม้นี่สั่งพิเศษไปแล้ว
จ้ะ
โอ้ยกเลยยกเลยอ่ะ เอาไปกินเองเหรอครับนี่ โอ้เลี้ยงนะครับเลี้ยง <laughs> ลูกดกลูกดก ขอบคุณไม่เคยกินเลยกินกับจุ๊แจงนี่แหละ
<laughs>
ขนมจุ๊แจง เคี้ยวง่ายดีนุ่มๆหนึบๆดี
อืม มันหนึบหนึบแป้งมันเหนียวเหนียว
เปรี้ยวเหนียวๆแต่ว่าไม่หวานมาก มันจะไปหวานกับตัวนมอ่ะนมที่ราดนะครับก็อร่อยดี ไปเดินต่อ
อ่ะ
เราใกล้ถึงทางออกแล้วประมาณอีก100 เมตรถึงทางออกแล้ว
ให้ยุบแจงกินต่อ <laughs>
ไปต่อ
อืม เดินไปกินไปเป็นยังไงอร่อยไหม <laughs>
นี่ใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบ
มี36ไหม
มี336มี036
ซื้อหวยด้วยครับ
<laughs>
<laughs> เสียงดนตรีข้างๆหัว
03 เป็นไง
ข้างๆซื้อหวยนี่น่าโยกมากนะครับ
เอาใบเดียว เขาบอกว่าให้ถูกรางวัลหน่อยนะ
ซื้อยัง อ๋อให้ถูกรางวัลนะครับให้ถูกรางวัลก็มาหาอีก
ใบหนึ่งได้6 ล้านครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ครับเราก็เดินมาถึงใกล้ทางออกแล้วนะครับบรรยากาศข้างในก็ คนเยอะนะครับเป็นส่วนมากก็จะเป็น เสื้อผ้าแล้วก็ของหน้าเดินนี่นะครับตลาดมี เฉพาะบ่ายวันอาทิตย์นะครับถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับถนนคนเดินจังหวัดศรีสะเกษแล้วเราเห็นทางออกแล้ว น้ำส้มอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับเมื่อกี้ก็ผ่านด่านมาแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> พามาชมบรรยากาศตลาดถนนคนเดินนะครับที่ศรีสะเกษนะครับตลาด มีทุกวันอาทิตย์นะครับผม ก็จะกลับแล้วนะครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย